สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆรายการที่เคารพครับนี่คือคลินิกเกษตรของท่านผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ เราคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการปลูกกุหลาบ ไม่ว่าท่านจะปลูกกุหลาบหนู กุหลาบซึ่งเป็นไม้กระถางใหญ่หรือจะเป็นปลูกลงแปลงหรือจะปลูกกุหลาบทรีโรสหรือกุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบอะไรก็แล้วแต่ โรคภัยไข้เจ็บ ที่จะเกิดขึ้นกับกุหลาบ มีเหมือนกันหมด นะครับวันนี้จะคุยให้ฟังถึง กุหลาบในช่วงฤดูแล้ง ถ้าเราปลูกกุหลาบในช่วงฤดูแล้งเราจะเจอปัญหาอะไรครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาที่เราจะพบมากก็คือว่า กุหลาบแทนที่จะคลี่ใบแผ่ใบออกมาเต็มที่ตามปกติ ท่านจะเห็นว่า ใบกุหลาบของเรา กลับไม่เป็นเช่นนั้น ใบจะเล็กใบจะหงิกบางครั้งใบใหม่แตกออกมานั้นเรียกว่าแตกเป็นใบแทบจะไม่เป็น ถามว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการทำลายของแมลงที่ชื่อว่าเพลี้ยไฟครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นการปลูกกุหลาบหน้าแล้งท่านก็จะต้องเอาสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอย่างเช่นแอสเซนต์นะฮะของสหายเกษตรเนี่ยนะครับฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ เพื่อไม่ให้เพลี้ยไฟมาดูดกินน้ำเลี้ยงจนกระทั่งใบหงิกใบเล็กไปหมดนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ข้อที่หนึ่งข้อต่อมาครับ บางครั้ง ใบที่คลี่ใหญ่แล้วเนี่ย แต่แทนที่ใบจะเขียวสดใสเป็นปกติ ปรากฏว่า ใบมันจะซีดซีดเซียวๆนะฮะออกใบออกด้านๆนะครับหรือบางทีบางคนก็อธิบายความว่าสีเทาๆเงินๆถ้าท่านเอาเลนส์ส่องพระ ไปส่องดูท่านจะเห็นว่าอาการที่ใบอย่างนั้นน่ะ จะเห็นว่ามีตัวแดงๆก็คือ แมงมุมแดงหรือว่าที่เราเรียกว่าไรแดงนั่นเองครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกกุหลาบหน้าแล้งเนี่ย เราจึงต้องรดน้ำให้เปียกใบให้ชุ่มใบและให้ใบแห้งก่อนค่ำ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าความชื้นสูงทั้งเพลี้ยไฟทั้งไรศัตรูพืชมันจะไม่ชอบ นะฮะเพราะฉะนั้นกุหลาบหน้าแล้งต้องรดน้ำให้เปียกใบชุ่มใบเข้าไว้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าพบมีการระบาดของไรการกำจัดไรก็สำคัญ ท่านก็จะต้องใช้กำมะถันผงคูมูลัสซึ่งละลายน้ำได้ดีเนี่ยนะครับ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดไรหรือจะเป็นสารกำจัดไรโดยตรงที่ชื่อว่าโทเทม นะครับเราก็ฉีดพ่นป้องกันกำจัดหน้าแล้งกุหลาบ กลัวเพลี้ยไฟแล้วก็ไรศัตรูพืช นะฮะแต่สำหรับหนอนเจาะดอกอะไรต่างๆนี่ก็ มันก็ระบาดกันได้ทุกฤดูกาลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหวังว่าช่วงแล้งนี้กุหลาบของท่านก็จะปลอดภัยจากเพลี้ยไฟแล้วก็ไรศัตรูพืชนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด